สวัสดีค่ะ KhaopunHappy นะคะ อย่าลืมกด subscribe กระทืบไลค์รัวๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะไปดูวิดีโอหรือยัง ไปกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า แล้ววันนี้จะมาซื้อคลาสที่มีชื่อว่า Red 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 ไม่ใช่นะ Ranger ต่างหาก โอเคไปไปดูกันไป นี่นะทุกคนคลาสนี้เลยที่ไปซื้อ เห็นบอกว่าได้น้ำยาหนึ่งที่มันสามารถโยนไปแล้วจะบินจะเป็นระเบิด แล้วก็หน้าไม้หนึ่งนะ เป็นหน้าไม้ลาวา คือถ้าเรายิงโดนใส่ศัตรูคือมันจะแบบอันนั้นอะเผาไหม้เป็นอาหารให้เรากินเลยอะ
Oh my god.
ที่ไปดูช่องอื่นมาอุ้มมันน่าใช้มาก เราก็มีเพชรสองร้อยพอดีไง แล้วก็ไปซื้อเลยจ้าอ่าประมาณนี้เลยนะอุ๊ยพี่วิชาใช้แล้วอ่ะเย้ดีใจอ่ะทุกคน Ranger เลอเจนอู้ไปทุกคนแล้วเราจะพาไปเล่น จะพาทุกคนไปลองใช้ดูนะว่ามันจะดีหรือเปล่า แล้วมันเหมาะหรือเปล่าสำหรับสองร้อยนี่นะยิงกระต่ายแล้วกระต่ายก็จะไหม้แล้วจะได้อาหารมากินนะแล้วกิน โอเค นี่คือข้อดีของมันคือมันจะเผาอาหารให้เรา แต่ว่ามันยิงได้แค่ทีละนัดเดียวนะทุกคน แล้วนัดเดียวเราก็ต้องโหลดใหม่ แต่มันเป็นหน้าไม้ infinity ไงทุกคน <laughs> โอเค อย่ามัวแต่อวด เราต้องไปหาถ่านก่อน โอเคถ่าน ไม้ไม้ตัดไม้ไปด้วย ตัดไม้ไปด้วย เก็บเก็บเก็บโอเค ตรงนี้เราก็มาวางไว้ ส่วนตรงนี้เราก็ใส่เป็นเตาเผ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 า แล้วเราก็จะทำการไปฆ่าตัวอะไรดีรู้สึกแบบอู้เก๋อพอเรามีธนูหน้าไม้เอ้ยธนูนรกแล้วรู้สึกอู้ฉันว่าฉันน่าจะต้องรอดนะ จะลองไปช่วยเด็กดีไหมตอนนี้ขอหาเก็บของก่อน พี่ต้องการเสบียงติดตัวไว้ที่บ้าน <laughs> โอเคโอเค มามามา แล้วเราก็เอามาใส่เครื่องบด แล้วเราก็ เอ่อ นี่หมาป่าตัวนี้นะ จะต้องยิงกี่ทีหนึ่งเอ้ยยิงไม่โดน สอง อุ้ยสองที แล้วก็จะได้เนื้อมาอย่างนี้ แล้วเราก็กินเข้าไป โอเค อืม บอกเลยว่าร้านนี้อ่ะ ใครๆก็อยากได้ เพราะว่า เอ่อ ขี้เกียจเอามาเผา <laughs> รู้สึกว่ามันเสียเวลา โอ้ได้น้ำมัน แต่ไม่ต้องกลัวนะทุกคน คืนแรกยังไม่มีตัวอะไร ยังไม่มีตัวอะไร จะมีแค่หมาป่าจะมาคอยเล่นงานเราแค่นั้น วิอยากได้อ่ะ อันนี้กินเข้าไป เก็บเก็บเก็บ โอเค พอเต็มกระเป๋าแล้วเราก็ทำการกลับไปที่แคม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 โอเค อืมโอเคโอเคเอามาใส่ตรงนี้นะทุกคนแล้วเราก็ใส่เข้าไปให้หมดเลย แล้วก็อัพแผนที่ต่อไปได้แล้ว แล้วเราก็กิน
Yummy.
วันแรกยังไม่มีอะไรก็ฆ่ากระต่ายนะกระต่ายนี่ครั้งเดียวก็ตุยแล้วแต่ถ้ายิงบนหัวมันนี่น่าจะยิ่งแบบไม่ต้องรอให้มันไหม้แบบทีเดียว <laughs> ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนเรามัวแต่หาของ ตรงนี้นะ โอเคเก็บมาเก็บมาอันนี้ก็เก็บมานะ ใส่เข้าไปไหมไม่เอาใส่ในนี้ นี่เอาก็แผนที่ก่อน พ่อค้าเทกระตุยมาแล้ว กระตุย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 ขอ ขอหน่อยวิกระสุนแต่ว่าเราไม่ได้ใช้คาร์ดแล้ว โอ้โห นี่คือ กระตุยย่างย่างกระตุย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าดิ้นโอเค เราต้องหาเท้ากระต่ายก่อนไม่ใช่หนังโอเค โอ้ยนี่ไงได้แล้วโอเคกินเข้าไปกินเข้าไปแล้วเราได้หนังกระต่ายเอ้ยไม่ใช่หนังรองเท้ากระต่ายเฮ้ยอะไร เท้ากระต่ายนั่นเองแล้วก็เอามาใส่ แต่อย่าพึ่งนะเราอย่าพึ่งเท เราต้องไปดูก่อนว่าถ้าเราเปิดกล่องแล้วเราจะได้อะไร ใช่เปล่าใช่ใช่ใช่เปิดกล่องก่อน ว่าเราจะได้ถุงดีหรือเปล่า ขวานแสดงว่าถ้าเราได้ขวานเราจะต้องไปแลกสิ่งที่เรียกว่าถุง แล้วก็แลกไป ถุงอ่ากระสอบดีเก็บได้เยอะขึ้นนะทุกคนกระสอบดีแล้ววันนี้เราก็เผาไป เสร็จมาใส่ เป็นกระต่ายอันนี้ขอยังไม่ใช้ละกัน นี่ยิงไป เนื้อกระต่าย เอ่มไปตรงนู้นไปตรงนู้น ตรงนี้มีหอคอยนะทุกคนแต่ตอนนี้ลองฆ่าหมาก่อนอ่ะฆ่าหมาอ๋อ มันต้องใช้แค่หน้าไม้ยิงเท่านั้นมันถึงจะได้ถึงแม้ว่ามันจะเผาอยู่แล้วเราเอาขวานตีมันมันก็ไม่ได้เนื้อที่มันเป็นแบบสุกนะทุกคน อืม เก็บได้สิบห้าแล้วเราก็วิ่งเก็บเลยเก็บรัวๆรัวๆเก็บเลยโอเค ได้สี่แล้วนะ คืนนี้อาจจะมีตัวสัตว์ประหลาดไล่เรา วันนั้นชื่อว่า กวางขโมยขมิวหรือเปล่า ไม่ใช่อาจจะเป็นกวางก็ได้ ไปไปไปกับแคมป์เร็ว เฮ้ยพี่ว่าพี่ไม่กลับแคมป์ละพี่ว่าพี่จะอยู่ตรงนี้ <laughs> มาเอาไฟฉาย โอเค ตรงนี้มีถ่านเก็บมานะ โอเค เรามีไฟฉายแล้วเราอ๋อตะลุย มาถึงแคมป์เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็เอามาใส่ในนี้ แล้วเราก็เอาเหล็กมาใส่ในนี้ แล้วเราก็ทำการฆ่ากระต่ายตรงนี้ เออ ได้แล้ว โอเค ได้ท้าแต่เก็บไว้ก่อน อย่าฆ่าหนู อย่า อ๋อ ไม่ทันแล้วแหละ ไอ้เจ้ากระต่ายตัวน้อย โอเค ใส่เข้าไป มีหอก มีธนู มีธนู ออกไปด้านนอกดีกว่า ยังไม่ออกหรอก <laughs> ช้าแล้วช้าแล้ว ไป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  ที่จะมาบ้านหลังที่เรียกว่าอาบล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 า นี่มาตรงนี้นะ แล้วเราก็มาทำการ หาเศษลงเศษเหล็กนะทุกคน ประมาณนั้น วันนี้จะมีไอ้ตัวที่เรียกว่าแพนด้าโผล่ขึ้นมา ใช่เหรอแพนด้า ไม่ใช่แพนด้านะทุกคน อย่า อย่าไปเชื่อใจคนนี้ คนนี้เขาหลอกเราได้เมื่อ อ่า ไมโครเวฟ ถูกต้อง ถ้าเจอโรง ถ้าเจอโรงอาหารต้องมีไมโครเวฟ เพราะว่าเราจะได้ เอ่อ อบอาหารที่มันแบบ กำลังอันนี้ อ่า ตัดไม้ตรงนี้ไปก่อนนะ จูวังจูวังชีวิงชีวังสวังลังกัง พี่จะเข้าไปในนี้นะทุกคน เพราะว่าพี่จะคราฟสิ่งที่เรียกว่า คราฟหรือจะคราฟดีไหม นี่พี่จะมาคายพลทีนะว่าจะต้องยิงกี่ทีถึงจะตุย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สาม สี่ สี่ครั้งนะทุกคนประมาณสี่ครั้ง แต่ถ้ายิงหัวนี่ไม่แน่ใจ เออ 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 โอเค เราเก็บเอาเพื่อลัทธินะ แต่เมื่อกี้ดูได้แล้วว่าต้อง ยิงประมาณสี่ทีนะทุกคนถึงจะตุย หมายถึงไอ้พลลัทธิยิงเราอ่ะจะตุยสี่ที อันนี้ถ่านเก็บมานะ เอ่อ เอาวิทยุมาด้วย เอาวันนี้มาใส่ประกอบ เอาวันนี้มา แล้วเราก็ขึ้นมาเอา ชิ้นสุดท้ายนะ เพราะว่าพี่จะคราฟสิ่งที่เรียกว่า คารา ร้อนคาราร้อน เจอกล่องนะทุกคน เปิดกล่องก่อนแล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะมีตัวอะไรมาฆ่า อืม อยู่ตรงนี้จะปลอดภัยไหม ไม่ปลอด เราต้องมาปีนอย่างนี้นะทุกคนถึงจะปลอดภัย ปลอดภัยจากสิ่งที่เรียกว่ากว้างกว้างกว้าง แล้วก็แพะแพะแพะ แล้วก็พวกหมาป้าหมาป้าหมาปู้ แล้วก็ เอ เอฟ เค ไปนะ ชิวๆ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะธนูบอกเลยว่ามันดี สองร้อยนี่ก็เหมาะอยู่ได้ไฟป่ามาด้วย แล้วก็ธนูนรก infinity กระสุน infinity infinity แต่ว่าไฟป่าไม่ infinity นะคะทุกคนใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นอืมแล้วก็รอให้มันเช้านะทุกคน แค่นั้นเลย เช้าแล้ว อ่ะเช้าแล้ว โอเค วันที่สี่ โอเค คูณหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ช่วยตัวอะไรมาเลย เจอหมาป่าแล้วก็ห้าวใส่มาหน่อย ก็ยิง เพราะว่าหิวตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ห้าวหรอกหิว กินตับหมูน่ากลัวเนี่ยกินตับหมา ใครจะกล้ากินเนื้อหมาป่าทุกคน เนื้อกระต่ายก็ไม่กล้าเลยนะตอนนี้แคมป์ไฟพี่เลเวลห้าเรียบร้อย วันนี้เราก็ขอมา เดี๋ยวเราจะต้องตัดไม้ก่อน ตัดไม้ ตัดไม้ไว้เยอะเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะฝนตกก่อน อ้าทำได้ดีมาก เป็นเกมที่ดี ก็คือคำว่า good game เกมที่ดีนะฮะ ทุกคนต้องมาเล่นกันเยอะๆเพราะว่าเป็นเกมที่ดีอ่าฮะ โอเคใส่เข้าไปในเครื่องนี้ พอได้ต้นกล้ามาแล้วก็เอาไปหว่านทิ้งเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่สิ ต้นกล้า คือมันสามารถไปปลูกได้ ใช่ บางคนก็ไปปลูกล้อมรอบแคมป์ไฟ บางคนก็ไปปลูก แล้วก็รอให้มันโตแล้วเราก็รอตัด อ่ะ ได้โต๊ะครับและพี่อยากได้ฟาร์มดิน ดินฟาร์มเฮียเฮียคุณจะถูกโจมตีในคืนนี้ ไปที่แคมป์ไฟของคุณ โอ้โห ใช่เหรอเนี่ย เพิ่งผ่านแค่สี่วัน อ๋อสี่วันก็มาบุกใครเราจะต้องมุ่งมั่นสามัคคี มันจะมีสองตัวจะมาบุกแคมป์ของเรา ไม่เท่ากับตอนที่เราไปตรงนั้น มันไม่ใช่ stronghold stronghold ต้องเป็นดันเพชร สวัสดีเจ้ากวาง
Hello.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เหรอฉันจะสับให้หัวหักเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาธนูหน้าม้ายิงเลยคนวิอันนี้สองทีสองทีแล้ว อ่ะอันนี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งถ้ายิงหัวนะ สอง สาม สี่นะสี่ครั้งนี้ทุกคนแต่ถ้าใช้อย่างอื่นมาตีด้วยน่าจะเร็ว โอเคนี่เป็นเนื้อกระต่ายได้มาได้ไงเนี่ยเอาเก็บมา เมื่อกี้มันคือว่าพี่เก็บของแค่สามแต่จริงๆพี่มีห้าชิ้นโห part นี้นี่นะทุกคน วันที่ห้านั่นเองทุกคน ก็ขอสร้างเอ่อเตียงก่อนนะ เอ่อแล้วก็เข็มทิศ อันนี้ พี่ได้ฟาร์มดินมาแล้วอันนึงพี่ต้องไปหาฟาร์มไม้อีกเพราะว่าตอนนี้มันไม่พอนะอ่ะเอากับดักหมีมาก่อนอ่ะกับดักหมี แผงหมีนะ แผงแผงแผง ทุกคนยังไม่รู้ว่าพี่จะทำอะไรแต่ถ้าทุกคนได้ดูจนจบคลิปทุกคนจะรู้เลยว่าพี่ทำอะไร ตัดไม้ก่อนเราไม่ได้เอาใส่แคมไฟนี่เราจะมาใส่เครื่องบด แล้วก็ไม่ต้องห่วงใย โอเคตัดไม้มาตัดไม้มาตัดไม้ไม้โอเค ใส่เครื่องบดขยี้เครื่องบี้หยดโอเค ก็จะครับ แปลงผัก แปลงผัก ฟาร์มอัตโนมัติโอเค แล้วพี่ก็จะเก็บอาหารไปคนน่าจะรู้แล้วนะว่าพี่จะทำอะไร กระต่ายตัวนี้เกะกะมา แล้วเราจะไปตรงที่เรียกว่า หอคอยแจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอขึ้นอะไรนะ ขึ้นอะไรไม่รู้โอเค มาตรงนี้แล้วนะคน มีกล่องให้เราเปิด วางอาหารไว้ก่อน อ้าวเผลอไปเปิดประตูพี่ว่าจะไม่เปิดประตูละไม่เป็นไร มามันมาเปิดฮี พี่จะไม่เอากระสอบดีนะมันเกะกะใช่ไหมบางคนก็อาจจะคิดว่าเกะกะก็เลยโยนทิ้งเลยอาหารห้ามออกไปด้านนอกจะต้องมาอยู่ในนี้มาทุกคนแล้วเราก็จะ เอ เอฟ เค ยาวๆบอกเลยว่าพี่ก็จะทำการ เอ เอฟ เค บนนี้โอเคบอกเลยว่าคลาสนี้ดีมากทุกคนไปซื้อกันเยอะๆนะแค่สองร้อยเองโอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย
You all I can think of every drop I drink up You my soda pop my little soda pop คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป